สวัสดีเช้านี้เขาสวนกวาง บ้านโนนเจริญ ตำบลโนนสมบูรณ์ จังหวัดขอนแก่น ก็สิเป็นเช้าวันที่ 2 ของการกลับมาบ้าน แต่ว่าลงมื้อที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ก็บ่รู้ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตอน 6 โมง ทุกคนในหมู่บ้าน ย้ำได้หญิงทุกคนเลย สิพากันออกมานั่งลายซ้ายอยู่ข้างหนทางเกือบทุกเฮียน สิมานั่งพร้อมเพรียงเฮียงกัน เว้ากันโสเลกัน เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถามสารสุขสุขดิบ ส่วนว่าฉัน ฟันบ่ทันได้แปรงก็กินกาแฟไปพร้อมค่ะ <laughs> ผู้นั่งอยู่ที่แรกก็สิเป็นย่าเฒ่า เป็นแม่ของย่าฉันนี่ล่ะ ผู้ถัดไปนั่นอีกก็สิเป็นย่าสันค่ะ ก็สิเห็นอยู่ในคลิปตลอดเวลาฉันกลับมาบ้าน อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตอนที่ทุกคนมารอใส่บาตร ส่วนผู้ที่นั่งเสื้อสีชมพูเจินเทินสูงกว่าหมู่นั่นบ่แม่นไผดอกค่ะ ก้อนแก้วก้อนคำน้อย จะแม่นมันค้ำมันคูนดีนะ มานั่งคอแม่ <laughs> หลายคนก็สิถามก็สิว่าเนาะ เป็นหยังเวลากลับบ้าน คือสิมีแต่โลเคชั่นเก่าๆ มีแต่วิดีโอตอนนั่งใส่บาตรแท้ หญิงฉันก็อยากขึ้นไปนั่งใส่เทิงหลังคาอยู่ แต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นบ่ไปนำฉัน <laughs> หยอกๆ ค่ะ ฉันอยากนำเสนอความเป็นบ้านๆ เฮา และวิถีวัฒนธรรมของคนอีสานบ้านเฮาก็แค่นั้นเอง ถึงมันสิซ้ำซากจำเจไปบ้าง แต่ว่าเบิ่งแล้วมันก็สิสบายหูสบายตาเด้ อันนี้หลังจากใส่บาตรแล้ว ลูกสาวก็สิย่างหาแจกหมกหัวปี หมกหัวปีที่แม่ย่าหมกไว้แต่มื้อคืนนี่แหละ ลาวหมกได้หลายหมก ไทเฮียนก็เอาไว้ถ้ากินแค่สามสี่หมก นอกนั้นก็เอาไว้ถ้าใส่บาตร เสร็จแล้วก็สิมาให้ย่าเฒ่า หลังจากนั้นก้อนแก้วก้อนคำนางก็เดินทางมาฮอดมื้อคืนแม่นบ่ ของฝากบ่ว่าสิเป็นบักอะงอก บักองุ่น บักคำบอก บักคำหวาน ก็สิเอามาหาแจกพี่น้องข้างเฮียนอ้อมแอ้ม และนี่สิ่งสำคัญบักหมากค่ะ ย่าเฒ่าลาวก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ คันแม่นสูกลับมาบ้านนะ คันสูบ่ได้บักหมาก สูบ่ต้องกลับมาโลดพะนะ <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นคำบอกธรรมดาเด้ เป็นคำขู่ค่ะ หลังจากนั้นฉันกับน้องมิวก็สิย่างมากลางบ้าน ก็สิมาหาซื้อทอดไก่ไปให้น้องมิวกินเป็นข้าวเช้า คนที่ขายทอดไก่ก็คือลูกชายย่าสันกับลูกสะใภ้เพิ่น ก็สิเป็นลูกพี่ลูกน้องของก้อนแก้วก้อนคำนั่นล่ะ ตะกี้เขาเจ้าก็อยู่ปทุม แล้วเขาเจ้าก็มาขายของอยู่บ้าน หลังจากนั้นเฮาก็สิมาซูเปอร์มาร์เก็ตประจำหมู่บ้าน เฮาก็สิมาหาซื้อผักชีจีนกับผักหอม แล้วก็ซื้อหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มนี่ก็สิชาวบ้านเขาเจ้าขึ้นไปหาเทิงภูนั่นล่ะ แล้วเขาเจ้าก็สิเอามาฝากร้านค้าขาย หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ปั่นจักรยานกลับมาจากร้านค้าแต่แลนแต่แลน ถามว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขี่คือบ่ขี่ บ่ค่ะ มักออกกำลังกาย มักได้ยาก <laughs> หลังจากนั้นก็สิมาหาเก็บผักสวนครัว ผักที่สิมาเก็บเป็นอย่างแรกก็คือต้นใบสะระแหน่ค่ะ หลังจากนั้นฉันก็สิมาทำการลิการเก็บเอาใบหอมเปรย์นำ อุ้ย ผักย่างต่างหญ้าหมู่นี้งามบ่คะหญิง บอกแล้วมันได้เยี่ยวบักแบกเกอร์กับบักกาแฟ <laughs> ทันใดนั้น เสียงแม่ลูกเอ็กอักเอ็กอักกันอยู่หลังส้วม นึกว่าเป็นอะไร แม่ย่าฉันพยายามดึกเสียกดึกอุปกรณ์ไปให้ก้อนแก้วก้อนคำ ดึกเก็บไว้จักรอบก็บ่ฮอดจักเทื่อ ลูกชายก็เลยว่ามา ข้อยสิลงไปเอาเองดอก <laughs> หลังจากนั้นฉันก็สิมาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นปลาดุกน้อย กับพ่อปู่ฉันไปยามตงมาได้มื้อวานนี่ล่ะ เฮาก็สิมาทำการต้มป่น เฮาก็สิใส่บักพริก กระเทียม แล้วก็หอมแดงลงไปต้มพร้อมกันในน้ำปลาร้าเลยเด้ ระหว่างต้มอยู่นั่น เฮาก็สิเอาผักย่างต่างหญ้าของเฮาลงไปล้าง หลังจากนั้นเตาแก๊สอีกหัวหนึ่ง เฮาก็สิเอากระทะค้างน้ำมัน เสร็จแล้วก็สิเอาปลาเล็กปลาน้อยที่พ่อปู่ฉันไปยามตงมาได้มื้อวานนี่ล่ะ ฉันก็สิเอียบเอียบใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงนัว เสร็จแล้วก็สิมาทำการทอดไว้ค่ะ หลังจากหม้อต้มปลาสุกแล้ว เฮาก็สิค้างกระทะอีกใบหนึ่งในฝั่งพุ้น ฉันก็สิลวกผักตำนิลกับผักปังไว้ ตัดภาพมาทางนี้ ปลาเฮาสุกแล้ว เฮาก็ตักขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำมัน โอ้ย สูหลบหน้าหลบหลัง พากย์บ่ทันจักอีหยังดอก <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการหั่นผักชีหอมแล้วก็หอมเปรย์ จากนั้นเฮาก็สิมาป่นปลา บัดนี้ฉันก็สิใส่บักพริก กระเทียม แล้วก็หัวหอมที่ต้มไว้บางหั้นน่ะลงไปตำ พอแต่ตำจนมันแหลกแล้ว เฮาก็สิเอาปลาดุกน้อยสองโต เฮาก็แกะเอาแต่ก้าง เว้าผิดแม่นบ่ บ่แกะ <laughs> เฮาก็สิเอาเนื้อปลาลงไปตำ ตำยั่วๆ ให้มันแหลก เสร็จแล้วฉันก็สิมาทำการปรุงรส บัดนี้ฉันก็สิใส่น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยผงนัว เสร็จแล้วก็สิเอาน้ำต้มปลาร้านั่นล่ะ เอาไหม น้ำปลาร้าที่ต้มปลา ก็สิทยอยใส่ลงไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็สิทำการยั่วๆ พอมันแข็งคักโพด เฮาก็สิเอาน้ำใส่ลงไปอีก เพราะว่าเฮากินหลายคน ปลาดุกน้อยสองตัว เฮาก็สิเอาให้มันน้ำเจงเล้งไปเลย <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิตบท้ายด้วยผักย่างตางหญ้าที่เฮาซอยเฮาหั่นเตรียมไว้ ซิมเบิ่งรสชาติได้ที่แล้วค่ะ เกือบแม่นเค็ม ตอนต้มน้ำนั่นแหละแม่ย่าฉันใส่ปลาร้าดิบหลายโพด <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการเด็ดใบสะระแหน่ไว้ตบท้าย ก็เสร็จพอดีค่ะ กับข้าวเช้านี้ของเฮา หลังจากนั้นประมาณ 8 โมงครึ่ง พ่อปู่ฉันก็กลับมา กลับมาจากไถไฮ่ นางว่าที่จริงอะสิจ่งไว้ให้ก้อนแก้วก้อนคำไปไถ แต่ว่านางก็บอกว่าพ่อแม่มันโดนๆสิมา ให้พาลูกไปเที่ยวซะ นางก็เลยไปไถเอง เพราะว่ามันเหลือน้อยๆ และนี่จักอีหยังของแม่ย่าฉันดอกสู ไปเปิดไปไง่มาให้ลูกชายเป๊กก่อนกินข้าว <laughs> ลาวว่าลาวดองอีหยังไว้บู ดองโสมผสมบักสองซาวผสมน้ำผึ้งพะนะ เปิดขึ้นมานี่ว้าย กลิ่นบักสองซาวตำดังทวน <laughs> มาเด้อค่ะ มากินข้าวร่วมวงกับครอบครัวเฮา มื้อนี้ก็สิได้น้ำพริกกากหมูมากินกับของน้องมุกกี้จี้เส้นนำเด้ พ่อปู่กับแม่ย่าฉันซิมแล้วนางว่าแซ่บบักคัก ผักกินกับป่นปลาดุกมื้อนี้ก็สิมีลวกผักปัง ลวกผักตำนิล หน่วยผักกระถินอ่อน แล้วก็หน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้ก็สิเป็นหน่อไม้ไร่ แล้วก็สิมีหมกหัวปีใส่หมูตั้งแต่มื้อคืนเอามาอุ่นใหม่ แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยทอด ว้าย หญิงนัวผงชูรสบักคัก <laughs> นี่แหละหญิงเอ้ย อาหารหรูหรายิ่งกว่าภัตตาคารทางใดก็บ่ปาน